พ่อใหญ่เลาเกิดปีใดหนิ
2467
2467 ฮอดคุมื้อนี้เลาอายุจักปี
ย่าง 98
98 โอ้โห
มาเถิดนะพ่อมา มาเที่ยวพนา
เลายังแข็งแรงดีแม่นบ่คุมื้อนี้
ชมดินแดนสรรสร้างจาก
ปรากฏว่าเลาเคยป่วยเคยนั่นอยู่จักเทื่อบ่
อันแต่ว่าโรคเลาหลายโรคตัวเรา
โอ้ ธรรมดาแล้วผู้เฒ่าเนาะ
ธรรมชาติ
มี เดี๋ยวนี้เลามีโรคหยังแหน่
อันตอนอายุ 88 เลาหัวแต่ได้เข้าโรงพยาบาลเทื่อแรก
โอ้
ก็ได้ถุงลมมา แล้วต่อมาก็ได้ความดัน ได้หอบหืด ได้ไต ได้เกาต์
แต่ว่าคุมื้อก็ปกติอยู่เนาะ
ก็กินยา
กินยาไปเรื่อย แต่ว่าบ่เคยล้มหมอนนอนเสื่อเนาะ
ยังอยู่
มีแต่ไปเห็นแต่เลาย่างอยู่ตลอด เลากินข้าวแซ่บบ่บัด
แซ่บอยู่
ข้าวกินแซ่บแม่นบ่
ชมห้วยพระบางไหลคอ
ผู้เฒ่าในบ้านเฮานี่ ผู้รองจากเลามีไผ
ห้วยสันโดษคดเลี้ยว
ว่ามันแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ อายุเลาสิหลายปานใด
เก้าเท่าใด แม่พันธุ์แม่นเก้าเท่าใด
เพิ่นของยายหลงนี่เพิ่น
ยายหลงเลาบ่ทันหลายปานใดดอก
ถึง 90 บ่
บ่
แสดงว่าสองเฒ่านี่เนาะ อายุหลายกว่าหมู่แม่นบ่
ว่ามันมีสองคนนี่
ผู้ใดอีกดอก
น้ำอ้อมทุ่งงาม
ความจำเลาดีบ่พ่อใหญ่
ความจำดีอยู่
แต่ว่าหูบ่ค่อยได้ยินปานใดแม่นบ่
หูบ่ดี
แหล่งผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์
ผู้เฒ่าที่สุดของค้อวัง ของบ้านเปาะ มื้อเช้าไปพ้อเลาอยู่พุ้น เลยไปถ่ายของเลา
มันว่าพ้อกัน
เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ชมประเพณีบุญคูณลา